สวัสดีครับผมเจอผม 9KAO Guangzhou ครับคุณผู้ชมเจอที่เกมนี้เลยครับผม Argonauts นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับคุณผู้ชมไม่แนะนำเล่นตามเด็ดขาดมีวันที่ 73,000 หน่วย ไหลไปก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม PP จะไหวหรือเปล่าครับ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ โอ้โห ไม่รู้จะไปเกมอะไรครับก็เกมนี้เลย ก็กลับมาเล่นรอบที่2รอบที่3แล้วล่ะเกมนี้ ว่ายังไงครับ Argonauts เกม กรีกโบราณนะครับบรรยากาศขลังจัดเลยคุณผู้ชมเหมือนอยู่ในวิหารเทพเจ้าเลยครับเนี่ย ในเกมนี้เราจะเห็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับก็จะเป็นทั้งเรือแล้วก็นักรบนะครับคุณผู้ชม นักรบ นักรบนักรบ ไป ไหลไปก่อนเลย หลักๆก็จะเป็นโล่นี่แหละ โอเค 4,000 หน่วย มาแบบข้างนอกครับคุณผู้ชม นี่ไง ต้องมาแบบล้อมรอบนะ ถ้าล้อมรอบก็โอเคอยู่อ่ะ แต่ถ้าไม่ล้อมรอบก็ ฮัลโหลดิครับรออะไรล่ะคุณผู้ชม ฮัลโหลอ่ะ ต้องมา3นะครับถึงจะไหลเข้าเองครับ ถ้าไม่มาเดี๋ยวก็จัดเลยแล้วกันนะครับหมดรับ แต่แต่ละรอบมันก็ ไม่มีแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย โอเครอบนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเคสวยต้องงั้นดิ เอาแล้วบึมบั่มครับคุณผู้ชมไปจัดเลยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ อัศวิน Argonauts 3ลีครับคุณผู้ชม ก็คือต้องเป็นโล่สีน้ำเงินนะครับ ต้องมาติดกับโล่สีแดงนะ มันจะมาแบบว่าล้อมรอบอ่ะคุณผู้ชมต้องอยู่กับตรงกลางอ่ะ ต้องอยู่ตรงกลางโล่สีแดงเลย ถึงจะ โอเค อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรครับ โอ้โห อย่างเกลือเลย เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย รอบนี้เกลือจัดนะ เพราะว่าลั่นข้างนอกเมื่อกี้หรือเปล่าครับ โอ้โห ล้อหลอกกันจัดนะรอบนี้ ไปลุยต่อครับแต่ขยับมาครับ 30,000 หน่วยครับคุณผู้ชม อยู่ต่อก็คงไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามัน ลั่นข้างนอกไปแล้วนะครับ เน้นเป็นลีนะเกมนี้ ก็คือถ้าโล่มาก็ได้ไปต่อครับ มีแค่3ใจครับผม จะเอาอะไรไปสู้เขา ใจเย็นนะใจเย็น โอ้โหบอกเลยว่าถ้ามาแบบนี้นะคุณผู้ชม มันแน่มาหรือเปล่าตรงกลาง แถวที่3ลีที่2มาหรือเปล่า โล่สีน้ำเงิน อยู่ตรงข้างบนครับ โอเคแต่ก็ยังดีครับแต่ก็ยังดีที่ยังมานะ อย่าให้มาตรงแถวที่3อ่ะ แถว3แถว3มีไหมไม่มีครับคุณผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยดีครับ ก็ยังพันโลอยู่ครับคุณผู้ชม ไม่ไหวเลยรอบนี้13ครั้งนะครับ เสียดายนะมาแบบ ไม่เต็มที่นะครับ ไม่ค่อยจะขังแล้วอะรอบเนี้ย ตอนแรกก็บรรยากาศน่าจะขลังอยู่นะเกมเนี้ย แต่รอบเนี้ยน่าจะกักครับคุณผู้ชม ไม่ขลังละ ไปกันต่อ โอ้โห ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นก่อนนะเฮีย ไป ลุยต่อครับ ใจเย็นๆใจล่มๆ แต่ตอนนี้ผมเริ่มจะกุ้มใจแล้วนะ เกลือแบบนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ มาไหมเนี่ย เหลือแค่รีเดียว เรียบร้อยก็ยังไม่มา โอ้โหตึงจริง ตึงเปี้ยเลยคุณผู้ชม ไม่ไหวนะครับ อย่างเกลือ สุดท้ายก็ ล่วงอย่างเดียว โอ้โหรอบนี้อุ้ย โอเคครับ โอเค กลับมานิดหน่อย ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมรอบนี้ 48,000 หน่วย ไหล ไหลก่อนเลยครับจังหวะนี้ ความหวังสุดท้ายละคุณผู้ชม สงสัย จะเป็นแบบเดิมไหม มาไหมเนี่ย เหลือแค่รอบเฮ้ยมาอยู่ครับคุณผู้ชม แต่โล่สีน้ำเงินนะสิ ไม่มานะสิโล่สีน้ำเงิน มีไหม อยู่ตรงไหนกัน มาหรือเปล่าครับเนี่ย รอบสุดท้าย ว่ายังไงครับ โอเคมาอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ต้องอย่างนั้น แต่อยู่ที่ว่า <laughs> มันจะมาซ้ำหรือเปล่าเลยสิ ใจเย็นนะใจเย็น โอเคอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละครับ สวย ต้องอย่างนั้นครับ แล้วก็มาอีกครับตรงข้างบน เฮ้ยเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ยอันนี้สวยจัด สวยจัดครับรอบนี้ มาอีกหรือเปล่า ซ้ำตรงที่เดิมเลย ตรงที่เก่าที่เดิมอะ ว่ายังไงครับเฮีย มาหรือเปล่า จะได้ไปต่อไหมเนี่ย ยังไม่เคยแบบว่ามาครบ เต็มทุกลีเลยนะคุณผู้ชม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เฮ้ยก็ถือว่ารอดไปอีกหนึ่งเกมครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค ระทึกจัดคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเคขอบคุณครับมันต้องอย่างนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับบึมบัมซัมเบ้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่ารอดนะครับในรอบนี้อ่ะ พอครับคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ